ใครเคยโดนเกรียนใครเคยโดนโกงแวะดูคลิปนี้สักแป๊บใครที่กำลังหา ไอ ดี RoV เล่นแต่ไม่อยากปั้นเองพี่มีทางเลือกให้สำหรับคนที่พอมีกำลังซื้อแนะนำเพจนี้เลย ที พี เซเว่น รับซื้อขายเกม ไอ ดี RoV ปลอดภัยแน่นอนครับไม่มีโกงผู้ติดตามมากกว่า สองแสน คนเริ่มต้นเพียง ไอ ดี ละ สามสิบ บาทเท่านั้นฮีโร่เยอะรูนครบ skin rare เพียบใครที่เบื่อ ไอ ดี ตัวเองอยากขายรีบใช้เงินติดต่อแอดมินต้น ที พี เซเว่น และรับเงินได้ทันที สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ Hutton Channel เช่นเคยนะครับวันนี้เรามาอยู่กับฮีโร่ที่มีชื่อว่าโตนนะครับผมหรือว่าน้องทอนของเรานั่นเองนะครับ อันนี้ไม่ดีเท่าไหร่นะเราเอามาเจอกับวาลไฮนะครับถ้าไม่มีเพื่อนช่วย หรือว่าอยู่กับเรานะครับผมคิดว่าเพื่อนๆอาจจะโดนหลอยป้อมแตก ตั้งแต่ต้นเกมได้คือแบบประมาณไม่ถึงสี่นาทีล่วงได้นะครับ โอ้ยแล้วว่าคราวนี้ฝั่งตรงข้ามเป็นเฟนิกซ์ offlane ด้วยนะครับ เออนี่ก็โดนยีน่าสูบเข้าไปเลย เคลียร์ creep หลังด้วยโคตรตึง นี่ผมออกไปไหนไม่ได้นะครับ คือมันแพ้ตั้งแต่ฮีโร่และในช่วงแรกนะครับ แล้วก็วันนี้ เดี๋ยวผมจะปรับเปลี่ยนวิธีเล่นแล้วกันมีเพื่อนๆบอกว่า patch เนี้ยจริงๆโทนมันใส่สามสีนะครับเก่งเออปกติผมจะใส่เป็นม่วง ม่วงสองฟ้าหนึ่งม่วงสองเหลืองหนึ่งอะไรก็แล้วแต่นะครับเออ แต่เดี๋ยวช่วงแรกผมอาจจะ stun ให้เพื่อนก็ห้อยเป็นเหลืองก่อนแล้วกันนะครับ อันนี้แค่ช่วงแรกนะเดี๋ยวช่วงหลังๆเดี๋ยวผมจะใส่แบบสามเลยอาจจะไม่ช่วงหลังหรอกนะครับ เดี๋ยวต้องรอดูก่อน
Every big change, the shadow hand is usually there.
ครับก็เป็นซานิสโรมิงนะช่วงนี้ก็มาแรงนะครับ แต่ว่าก็ต้องการของหน่อยซานิสซานิส roam เอาละก็อันนี้ก็เล่นแบบ ตาม ตามสูตรเลยนะครับให้โรมิงไปหาข้อมูลข้อมูลก่อนเอาแล้วเกี่ยว skill อย่างนี้เราจ่ายดีครับ เพื่อนลอยเขาจ่ายเราก็ต้องจ่ายคืน เฮ้เพื่อนเราก็จะไม่ได้เจ็บฟรี น่าจะเข้าไม่ได้เงี้ยเออฝั่งตรงข้ามมันเป็นแวนน่ะต้นเกมยังไงก็ชนะนะครับ เฮ้ยขอขอคีบ้างเดี๋ยวผมไปสี่ <laughs> เพื่อนไปเอาเวลสี่แบบไม่บอกผมเลย
Keep it clean, or it's time to take
บ้า เลย ตามเกมไปก่อนครับในช่วงแรก เอาละ ยังไงสิ แล้วเข้าไปสตัน ต่อยหนึ่งทีสองทีแล้ว มาแล้ว โอ้โหจังหวะใส่ จังหวะต้องเอา แล้วลืมตัวเลยฮะเออใส่ใส่เป็นเหลืองหนึ่งม่วงสอง <laughs> เดี๋ยวใหม่เดี๋ยวใหม่
Guess what I got for you?
เดี๋ยวใหม่เออ ลืมตัวลืมตัวปกติผมเล่นสายนี้แหละ ม่วงหนึ่งเหลืองสองเหลืองไว้แบบ stun slow ศัตรูเนี่ยครับ แล้วก็ในเรื่องของ item มันจะมีคนออกแบบนี้เพื่อนๆตอนนี้เป็นรองเท้าลูก cooldown พวก cooldown เนี่ยทำให้ Thorne แรงขึ้นนะครับอันนี้เผื่อใครไม่รู้นะครับ คือน้องผมเล่นเล่นมาหลายปีมันยังไม่รู้เลย <laughs> อันนี้เรื่องจริงเนี่ย โอ้โหตาเขนิดนึง หายแล้วว่ะเพื่อน ต้องมีซาดิสอะต้องมีคนค้ำให้ผมได้ยิงนะครับ ถ้าไม่มีก็ถอยเลย อันนี้ผมพูดเรื่องจริงเนี่ยผมวันนั้นผมไปเอา buff ฟ้ามาแล้วมันถามว่า พี่เอา buff ฟ้าทำไมอ่ะ เอ้าผมก็บอกว่ามันตีแรงขึ้น
Or it's time to take out the trash.
ผมบอกเอ้าเหรอ ครับ
And plan for the worst.
ปอมผม นี่ครับสี่นาทีกว่าไม่เอาเลย เพื่อนไม่อยู่ครับ คือแทบจะปล่อยเวให้ผมอยู่คนเดียวไม่ได้เลยนะพวก carry ที่แบบถ้าไม่ใช่ต้นเกมที่สู้กับวาวไฮได้แทบจะปล่อยให้ผมอยู่คนเดียวไม่ได้เลยนะ จังหวะสวนจังหวะสวนสวนอีกแล้วสวนแล้วกูสวนสวนอีกแล้วสวนซ้ำสวนซ้อนไม่อีกแล้ว ไม่แล้วขอสักตัวหนึ่งอะเพื่อนขอลอง จังหวะอัดอั้น นี่ครับสามสีกระสุนสามสีนะครับ ต่อไปนี้เพื่อนๆจะเห็นแต่กระสุนสามสีผมจะไปเปลี่ยนไหมครับ ส่วนเพื่อน ส่วนเพื่อนเปิดพูดไว้หน่อย อีกนิดนึง สวยเพื่อนสโลว์แบบนั้น โอ้โหบลัดแบ ลด
Cut above the rest.
แล้วมันโคตรแรงฮะ รูนก็ ใส่เป็นออนสล็อตแปดนะครับห้อยคลิไว้สองเม็ดเลทสองนะครับ เออมันก็เลยแบบพวกรูนเจาะร้อยอันติมันจะแรงนะครับสำหรับทอน ถ้าใครแบบว่าใส่รูนแบบคีสิบหกมาพี่อันติแม่งไม่เห็นแรงเลยวะใส่รูนใส่รูนเจาะร้อยนะครับ <laughs> มันแรงกว่ารูนเจาะร้อยอันตินะไม่เชื่อลองลองไปเล่นดูได้ตาเดียวอะรู้เลย นี่อันติไม่เป็นแรงเลย เจาะร้อยเลยครับ แล้วแต่เพื่อนๆว่าอยากห้อยคีอันเดียวสองอันสามอันแล้วแต่คนชอบเลยนะครับ ดวงดีๆหน่อยก็คีห้อยไว้อันเดียวก็พอนะครับสำหรับเลด จั่วดึงแล้วหนึ่ง อันนี้หา ผมจะเล่นแบบว่าไม่ค่อยห้าวแล้วกันนะตอนนี้
Behind every big change,
แวนมันเริ่มโหดอยู่นะครับ
the shadow hand is usually there.
ตอนนี้แวนมันโหดอยู่ เล่นตามน้ำเล่นกับเพื่อนไปก่อนนะ จั่วลงไปต้องไปลงไปเคลียร์คีครับ อ่ะมาว่าในเรื่องของสามสีกันบ้างเผื่อเพื่อนๆเพิ่งกลับมาเล่น RoV นะครับช่วงนี้ก็
Silence.
เปิดเทอมแล้วเออแบบเอ้ยไปเจอเพื่อนที่โรงเรียนแบบเอ้ยมึงเล่น RoV กันหรือเปล่านะครับกลับมาเล่นก็สีม่วงนะไว้ยิงฮีโร่เดียวๆครับแรงกว่าสีเหลืองไว้พวก stun slow นะครับส่วนสีฟ้า กระจายนะครับยิงกระจาย แบบยิงยิง creep หนึ่งตัว
Aim high and plan for the worst.
พวกข้างๆจะโดนไปด้วยนะครับก็ เอ โอ อี แต่ว่าณปัจจุบันมันก็โดน nerf ลงไปแล้วนะครับสีฟ้า เขาก็เลยแบบไม่ค่อยเล่นกันนะเล่นเป็นสามสีแทนนะครับ ต้องเคลียร์ไกลๆแบบนี้วะ ulti สวยยีน่าเข้าเลย สวยเพื่อน เอาสูตร แล้ว สไลด์สไลด์ ยิงยิงไกลครับ ยิงไกลๆครับผม
One bullet?
แม่มีกดแข่งซะด้วยแม่มีเสียแข่งซะด้วยครับ แต่ว่าเสียเลนกลางแบบนี้ไม่ค่อยดี แครี่ จะอย่าชมเพื่อนเดี๋ยวกูตาย <laughs> พอมีคนชมปุ๊บมันมันมันจะเล่นแบบ กูต้องกูต้องโหดว่ะกูต้องแบบว่าเก็บสกอร์อะไรเงี้ยอย่าชมเพื่อนปกติผมจะเล่นห้าวแล้ว <laughs> เดี๋ยวไม่กล้าเล่นแล้ว เดี๋ยวไม่ตึง ไปกันต่อครับสำหรับสามสี
Take out the trash.
มีแกล็กเดินผ่านตรงนี้เล็กน้อยครับผม เดินออกมาดีกว่าเดินดอก็เลือกที่จะไม่เอา object แล้วนะครับ
This power, so familiar.
อย่างน้อยอย่างน้อยตอนนี้ต้องมีคนค้ำให้ผมให้ผมได้ยิงเนี่ยได้ยิงก็คือมันเลย กดลงกลุ่มกดลงกลุ่มไอ้พวกกดติ๊กเกอร์ผมไม่ได้กดส้นตีนเขานะ ผมแบบว่ากดลงกลุ่มแล้วจริงๆผมมันชอบไปโดนติ๊กเกอร์นะครับ เว้ย ถอยเลยครับ ตันให้เพื่อน ตันให้เพื่อน stun ให้เพื่อน เอ๋ เพื่อนกดแล้วนะครับแต่ด้วยเรื่องของ skill ของซานิสมันล้าได้ก็จริงนะแต่มันก็โดนดูดอยู่ต่อนะครับก็ต้องใช้แบบ stun ให้เพื่อนทัดถามว่าพี่ผมใช้แล้วสีเหลืองไม่ไม่เห็น stun เลยว่าพี่สไลด์ก่อนนะครับ สไลด์ skill สองถึง stun นะครับ ประมาณนั้นประมาณนั้น ผมจำได้มีคนถามว่าพี่สีเหลืองใส่แล้วไม่ stun เลยครับ
So far, exactly as I predicted.
สไลด์ก่อนนะ ครับ โจมตี คุณล็อกแบบนี้ล็อกแบบนี้ล็อกแบบนี้ สายมาโอ้โหลบหลังก่อนลบหลังก่อนลบหลัง กูสวนอืมแล้วฟิก สวยกี่ สวยครับเพื่อนโหแล้วยิงแรงมากนะ carry ยิงผมยิงเฟนิกซ์นี่โคตรแรงเลยนะ สวยครับตรงนี้อย่างน้อยเราได้มาหลายตัวอยู่เหมือนกันนะมันจะโดน flicker เข้ามาในจังหวะนี้ตามไม่ทันเหมือนกันครับ หมายเรื่องของ item นะตอนนี้นะครับผมข้ามขั้นเลยนะ Omni Arm เสร็จผมข้ามขั้นไปเป็นดาบแดงเลยนะครับ สวยเพื่อนรอไปนั้น ไม่ติด slow ปู่นะ มีต่อนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับกล้าเล่นเขาไว้เพราะว่า ทอนสไลด์ยิงหรือว่าฆ่าเสร็จแล้วเนี่ยมันจะได้พวกอ่า cooldown เพิ่มนะครับ คือรี cooldown กลับมาได้ skill สองสไลด์เพิ่มสไลด์เพิ่มฆ่าได้สไลด์เพิ่มสไลด์เพิ่มแล้วตอนนั้นมันจะโหดมากนะครับ มาในเรื่องของ item ประมาณนี้ครับเจาะเล็ก Omni Arm นะครับแล้วก็ มันจะเป็นส่วนผสมไอ้พวกสองชิ้นที่ผมยังไม่ออกนะครับเป็นเจาะเล็กใช่ไหมกับชูริเคนอ่าผมจะกลับมาขึ้นเป็นมุรามาสะแล้วก็เจ้าตัวของอะไรนะ อ่า แปดเปอร์เซ็นต์ ตัว แปดเปอร์เซ็นต์ อะไรวะ จำชื่อไม่ได้ ทารอนทารอนเออ นะครับ อันนี้ลองอันนี้ลอง ลองข้ามขั้นดู ก็โอเคอยู่นะมันไม่ได้มันก็มี damage นะครับ ถึงแม้ว่าต้นเกมเราตามนะครับต้นเกมผมตามโดนแวนโดนอะไรอย่างเงี้ย เออ สกอร์ก็ไม่ได้ห่างกันมากสิบแปดต่อสิบแปดนะครับ ก็ถือว่า work อยู่นะข้ามขั้นไปเลยนะครับเอาดาบแดงความแรงไว้เลยว่าตัวมันค่อนข้างบางนะครับ มีตัวแข็งก็จะเป็น อีกนิดที่ออกฟอร์สการ์ดนะตอนนี้แล้วก็ เจ้าตัว แกล็กนะครับ ตาย โอ้โห โอ้โห สามสี่ครับพี่น้อง ตีสดเลย ตีสดครับพี่ มาเดี๋ยวเราก็จะเริ่มมาออกพวกของ cooldown แล้วนะครับมูรามาสะเอยอ่าตี แปดเปอร์เซ็นต์ พวกแกล็กที่แบบค้ำหน้าเอยนะครับผมเมื่อกี้แบบ มันต้องเล่นประมาณเนี้ยรอหล่อยนะครับรอให้เพื่อนแบบเข้าไปก่อน หาสกงหา skill จ่ายก่อนนะครับ อันนี้เรื่องจริงนะเรื่องพวก cooldown เลย ทอนมีผลนะครับ แล้วน้องมันอยู่ประมาณประมาณ คือสูงสุดมันก็ประมาณคอนนะฮะ ไม่รู้เรื่อง <laughs> มาดิ กูยืนแช่ด้วยไม่ฟิกด้วยยืนแช่ด้วย เอา shutdown ต่อ shutdown มีตัวแบกทั้งคู่นี่ครับ อันนี้ผมลองลองแบบเล่นแยกลองแบบ ลองเล่นเหมือน offlane อ่ะผมจะดักที่อื่นเออ แต่จริงนี่ถ้าเล่นยีน่านี่ผมเข้าได้แล้วนะ เฮ้ยไปสไลด์ไปก่อน อ้าเอาไม่น่างกเลยผมน่าจะแบบฟิกขวาแล้วก็แบบยิงวันเดอร์จะได้ไปโดน stun วันนี้ต้องเล่นกับเพื่อนจริงว่ะเออเล่นแบบเดี่ยวไม่ได้นะ carry ทอน โดนเลยฮะเหลือยีน่าคนเดียว แต่ก็น่าจะเสียแค่บาแลกนะ ไม่เสียอะไรเลยครับเออ ก็งงเหมือนกัน สรุปไม่เสียอะไรเลยครับบาลงบาแลกป้อมนงป้อมใน หายอาติให้เพื่อน แล้วโดนสาม เฮ้ย ตาย ตายโบเคนมาแล้ว โอเคชิ้นสุดท้ายนะครับเราจะไม่ออกติ๋มเต็บนะเราจะเป็นแบบ Broken Spear ไปเลยเงี้ยพวก Broken Spear เพื่อนๆรู้อยู่แล้วนะว่ามันแรงกับตัวบางๆนะครับ แต่ว่าจบเกมแล้วเอ้า ไม่ไปกลางป้อมเลยไปไหนละ เดี๋ยวเราจะสไลด์ทีเดียวนะครับโอ้โหตายแบบนี้ตายปุ๊บ อื้อ แม่งโคตรแรง ประมาณนี้นะครับผมสำหรับ patch นี้ทอนสามสี เออก็นั่นแหละช่วงแรกผมติดม่วงสองเหลืองหนึ่งอยู่ตั้งนานนะครับอันนี้ก็เพื่อนๆคอมเมนต์มาผมก็เออปรับเปลี่ยนวิธีเล่นนะก็คอมเมนต์กันมาได้พวก carry อะไรเงี้ยผมไม่ค่อยรู้เรื่องนะครับว่า patch นี้ออกอะไรบ้างก็จะมีแบบไปดูคนอื่นบ้างนะครับผมแต่ก็ เล่นตามที่แบบตัวเองเล่นถนัดเลยนะครับว่าออกของแบบไหนดีเล่นแบบสไตล์เราก็ได้นะครับผมก็ประมาณสามเจ็ดเลยประมาณนี้แล้วกันนะครับจะไปฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาทุกท่านไปก่อนเลยนะครับสวัสดีครับผมดูนี่หมายถึงดูว่าผมไม่ได้ดูคลิปคนอื่นนะดูแบบเขาออกของอะไรพลังแฝงอะไรแค่นี้นะครับผม